โอ้ ตอนนี้กำลังจะเข้ามาในงาน Christmas Market ที่เมือง Birmingham โอ้โห คนเยอะมากๆ ดูดิครับ อือหือ โห นี่คนต่อคิวดูดิ นี่ ขายพวกฮอทดอก ชิ้นหนึ่งประมาณหก หกจุดห้า ปอนด์ ตกเป็นเงินไทยก็สามร้อยกว่าบาทดูโอ้โห feel บรรยากาศคริสต์มาสมาก ดูคนต่อคิวร้านนี้ ยอด อ่ะคิว ป้าถ่ายวิดีโออยู่ลูก โอ้โห นี่ ร้านขายถั่วพิทาชิโอ โอ้โห คนเยอะมากเป็นพันๆคนเลย ตอนนี้กำลังจะเดินไป ร้าน Apple ไปลอง Vision Pro นัดเขาไว้ประมาณเที่ยงครึ่ง ศิลปิน คนเยอะจริง ดูดิคน เป็นเทศกาล Christmas Market ที่ใหญ่สุดในประเทศอังกฤษอยู่ที่เมือง Birmingham นี่ครับ นี่กินเบียร์กัน เบียร์เบียร์แก้วละเจ็ดปอนด์ แต่ถ้าซื้อเราต้องจ่ายสิบสองปอนด์แต่พอกินหมดเอาแก้วไปคืนเขาก็คืนกันให้เราห้าปอนด์ นี่ถังขยะยังน่ารักเลยถังขยะ นี่เขาเขามุงซื้ออะไรกัน อ๋อซื้อเบียร์ เป็น มันเป็นของแฟรงก์เฟิร์ตเป็นของเยอรมันจะขายไส้กรอก กับเบียร์เยอรมัน ไอคิวเดินไปละ กำลังจะไปร้าน Apple เดี๋ยวดูร้าน Apple Apple Store ที่เมือง Birmingham แม่งใหญ่ยังกับวัง ใหญ่มาก ตอนนี้ที่อังกฤษเวลาประมาณ เที่ยงยี่สิบ อากาศอึมครึมเห็นธง Apple Store ยัง นี่ทั้งตึกนี่ ตึกนี้เป็นของ Apple Apple หมด ไอคิวเดินไปนู่นละ นี่ Apple Store ดู เอ้ยโคตรใหญ่ โอเค โอเคครับ อ่ะไปเข้าไปเลยลูก ดู ใหญ่ใหญ่โคตร แล้วแต่งเป็นแบบ คล้ายๆวังเลย ดู โอ้โห คนโคตรเยอะ นี่จะมาลอง มาลอง Vision Pro ที่ไทยยังไม่มีขาย เกิดลองแล้วชอบสงสัย โดนอีกแล้วเราแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย